สวัสดี ฉันชื่อฮวน เด็กกำพร้าที่ไม่เคยรู้จักคำว่าครอบครัว และนี่ก็คือความฝันของฉันละมั้งนะ <laughs> อ๋อ ได้เวลาแล้วสิ
นี่ไม่เป็นไรหรอก แค่ว่าเธอเข้มแข็งไว้ ทุกอย่างก็จะโอเค
ผมกลัวมากๆเลยครับ
พวกเขาจะต้องใจดีกับเธอแน่นอน ไม่ต้องกลัวนะ
สวัสดีซิสเตอร์ นั่นเด็กของฉันหรือเปล่าน่ะ
ใช่ค่ะ
หืม สะอาดสะอ้านดีนี่นา เจ้าหนูชื่ออะไรเหรอ ไม่ต้องตอบหรอก ยังไงเร็วๆนี้ก็คงจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วล่ะนะ
คุณไม่น่าจะเป็นคนเลี้ยงพวกเขาหรอคะ แล้วพวกเขาจะกลับมาอีกไหมคะ
ทำไมต้องกลับมาด้วยล่ะ อย่าบอกนะว่านี่ซิสเตอร์เป็นมือใหม่เหรอ เอ้ย แบบนี้ฉันก็แย่นะสิ
พี่ครับ
อย่าร้องสิ เธอจะทำให้ฉันรู้สึกแย่นะ
ไม่นะ ไม่เอา อย่าตามมา
อย่าดื้อสิ แบบนี้ฉันจะตกใจเอานะ
ไม่ ไม่เอา
อ่ะ เอย ความฝันบ้าอะไรวะเนี่ยแม่ง
ตื่นแล้วเหรอ เราจะขนย้ายตัวเธอแล้วนะ
อ่าเหรอ อืม ได้เลย